ณ หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีพระหนุ่มรูปงาม ผู้เป็นที่หมายปองของผู้คน แต่เบื้องลึกในใจ ท่านกลับลุ่มหลงในกิเลส ละเมิดศีลด้วยการเสพสังวาสจนบุญเก่าค่อยๆเสื่อมถอย เมื่อสิ้นอายุไข วิญญาณของท่านไม่อาจไปสุคติ หากกลับกลายเป็น เปรตร่างสูงใหญ่ ผิวดำไหม้ พลังไฟราคะส่องแสงแดงฉาน หลอกหลอนชาวบ้านให้หวาดผวา คืนหนึ่ง พระธุดงค์ผู้ทรงศีลบำเพ็ญเพียรได้ผ่านมาถึงป่า ท่านนั่งสมาธิแผ่เมตตา เปลวเพลิงกิเลสค่อยๆ มอดดับ เปรตร่างนั้นทรุดลงและเลือนหาย พระธุดงค์กล่าวว่า เพลิงกามใดเผาเจ้าก็ดับได้ด้วยสติและเมตตา
อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดติดตาม Wachi ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ